โอเล็กซานเดอร์ อูซิคสละแชมป์โลก IBF โดยล่าสุดนั้นโอเล็กซานเดอร์ อูซิคแชมป์โลกสถาบันหลักทั้ง 4 เส้น ได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่า เขาจะสละแชมป์โลก IBF ในรุ่นเฮฟวีเวทโดยแชมป์ที่ว่างลงจะเป็นรางวัลของผู้ชนะระหว่างแอนโทนีโจชัวกับทางแดเนียลดูบอย ที่จะชกกันในคืนวันที่ 21 กันยายนนี้ ที่เวมบลีย์อารีนาประเทศอังกฤษ โดยทางอูซิคได้เผยแพร่ข้อความว่าแอนโทนีและแดเนียลฟังนะ ผมรู้ว่าแชมป์ IBF สำคัญสำหรับพวกคุณ นี่เป็นของขวัญสำหรับคุณ ในวันที่ 21 กันยายนนี้โอเล็กซานเดอร์ อูซิคเผยแพร่ข้อความโซเชียลมีเดีย ทั้งนี้ทางเอจิสชิตมัตผู้จัดการของโอเล็กซานเดอร์ อูซิคก็ได้ออกมายืนยันกับสื่อว่าโอเล็กซานเดอร์ อูซิคได้ทำการสละแชมป์โลก IBF จริง เพื่อเตรียมตัวขึ้นชกกับไทสันฟิวรี่ในครั้งที่ 2 ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 22 ธันวาคมนี้ โดยทาง IBF ได้พยายามให้ทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิคทำการป้องกันแชมป์โลกไฟต์บังคับมาสักพักใหญ่แล้ว โดยในไฟต์ที่โอเล็กซานเดอร์ อูซิคเอาชนะทางไทสันฟิวรี่ ทางอูซิคก็ได้ยื่นเรื่องเพื่อให้ได้รับการยกเว้นจาก IBF แต่สำหรับไฟต์รีแมตช์ที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ การสละแชมป์โลกอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม หากมองตามกฎของ IBF นั่นเอง